มาครับทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศ การตัดอ้อยสดกับรถ ตัดอ้อย แคท ไอ เอส เอ เจ็ดพัน กันอีกแล้วนะครับ วิ่งคู่สิบล้อนะครับบรรยากาศก็ ตอนเย็นๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ย้ายมาลงแปลงใหม่นะครับแปลงนี้เราอยู่กับ แปลงอ้อยของพี่ชายนะครับ ซึ่ง ท้ายฤดูกาลแบบนี้ก็ ใช้รถนะครับในการตัด เพราะว่าประมาณสถานการณ์แล้วรอบนี้นะครับ อาจจะ ตัดอ้อยนะครับส่งโรงงานไม่ทันตัดสินใจนะครับเลยใช้รถ ลงทำงานแทนเลยนะครับ เพื่อความว่องไว แล้วก็เร็วด้วยนะครับในการใช้รถ ก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับแปลงพี่ชายที่จะต้องใช้รถตัดนะครับ หลังจากนี้ก็เป็นการดูแลบำรุงต่อแล้วนะครับ ได้ยินข่าวว่า ต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนมีนา โรงงานก็จะ ปิดรับอ้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะวันที่เท่าไหร่ แต่ได้ยินข่าวมาว่าประมาณวันที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราก็ รอดูกันอีกทีเพราะว่า ไม่แน่ใจนะครับเหมือนถ้าเป็นวันที่เจ็ดเนี่ย เหมือนจะปิดไวไปหรือเปล่านะครับในรอบนี้ ซึ่งสำหรับพี่ชายนี่กลัวไม่ทันนะครับ ก็เลยต้อง นำเจ้าเคสนะรถตัดอ้อยนี่ลงพื้นที่เลย เพราะว่า คาดเดาไว้แล้วนะครับว่าอาจจะไม่ทันแน่ นี่นะครับวิ่งตัดมาก็ สามสี่วันแล้วนะครับ เหลืออีก น่าจะอีกหนึ่งแปลงนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้มืดแล้วนะครับตอนนี้